เนี่ย ไอ้ร้านเจข้างในบอกว่ายายผักแพงเขาบอกว่า เลยก็รับทราบค่ะ สบายดีนะคะท่านปีหนึ่งเจอกันแล้ว
เจ๊ตะเกียบไหมคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะของถังเล็กค่ะ
ถุงละ
อ๋อเหรอ
5 กิโลนี่มัน 80 บาท แต่ปีนี้มัน 180 ถึง 220
ปีนี้เท่าไหร่นะคะ
ปีนี้ 180 ถึง 220 ค่ะ
ค่ะ วันนี้คิดว่าจะเงียบนะคะ แต่ว่าคึกคักมากเลยค่ะคึกคักตั้งแต่ตี 5ค่ะพอดีลูกค้าเดินมาหาอาหาร พอ6 โมงแล้วก็เริ่มคึกคักเลยค่ะ จนไม่ได้หยุดเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> แม่ครัวยังทำกระทะต่อกระทะอยู่ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าปีนี้แบบ New Normal วันแรกคิดว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ วันแรกก็ดีนะคะ กระแสดีค่ะ เพราะว่าเราไม่ให้นั่งทานนะคะ จะมีกลับบ้านอย่างเดียว แล้วก็จะมีใส่กล่องเนี้ยค่ะ เป็นข้าวราดใส่กล่อง
แต่ลูกค้าตอนนี้มีความ
อาหารที่เขาชอบส่วนมากเป็นอาหารแบบประเภทไหน
ค่ะ
ปีนี้ห่ออย่างเดียวค่ะ
ก็ส่วนมากนะคะ จะเป็นผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่เกี๊ยวค่ะ ที่ขายดี เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วนะคะสำหรับอาหารเจค่ะ
ค่ะส่วนราคาพืชผักสิ่งของ
ค่ะ ปีนี้ปรับเป็น 40 บาทค่ะ เพราะว่าผักก็แพงด้วย แล้วก็น้ำท่วมด้วย ก็เลยเพิ่งขึ้นราคาค่ะ ปีนี้ ทุกปีจะเป็น 30 บาทค่ะ
ปีนี้เทศกาลกินเจก็ไม่คิดว่าจะได้ขายนะคะพอขายแล้วก็ประสบความสำเร็จมาก แต่ว่าวัตถุดิบแพงมากเห็ดจากเราซื้อกิโลละ 70-80 ปีนี้ 120 ค่ะ
เห็ดอะไรฮะ
เห็ดนางฟ้าเห็ดฟาง
ผักละฮะ
150
พวกผักล่ะ
พวกผักแพงขึ้น
ผักอะไรบ้าง
3 เท่าตัว
ผักอะไรบ้าง
ผักที่ใช้ในร้านเป็น มะระปีกายซื้อ 80 บาทนะคะ แต่พอมาปีนี้ 180 220 ค่ะ
สาเหตุเพราะอะไร
สาเหตุเพราะว่า 1 น้ำท่วม 2 เทศกาลกินเจจะขึ้นทุกปี แต่ปีนี้ขึ้นมากเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะน้ำท่วมนะคะ สาเหตุหลัก ค่ะ
ตอนแรกคือปีนี้เป็นปีแรกที่เขาไม่ให้นั่งทานเราคิดว่ามันจะเงียบไหม ตอนแรกที่คิดไว้แล้วมันเกินคาดยังไง
มันเกินคาดตรงที่ว่า เทศกาลกินเจของจังหวัดบุรีรัมย์จัดต่อเนื่องกันมา 17 ปีแล้วนะคะ ทีนี้คนก็รอ เราก็คิดว่าจะเงียบพอไม่ให้นั่งทาน ปรากฏว่าเกินคาดค่ะ คนเยอะซื้อใส่ถุงกลับบ้านหิ้วแบบไม่ต้องนั่ง เกินคาดจริงๆค่ะ เราก็ดีใจนะคะ เมื่อเช้าคน เยอะตั้งแต่ตี 5 6 โมง 7 โมง
แสดงว่าคนมั่นใจใช่